นกหลายตัวไม่ได้ดื้อที่ไม่ได้เล่นของเล่น แต่เขากลัวเพราะของใหม่เท่ากับไม่รู้จักไม่กล้า วันนี้พี่บุ๊มาแนะนำวิธีฝึกนกให้เลิกกลัวของเล่นแบบง่ายๆค่ะ อย่างแรกคือเริ่มจากค่อยๆแนะนำก่อน อย่าเอาของเล่นไปแขวนในกรงทันที ให้วางของเล่นไว้ใกล้กรงให้นกเห็นแต่ยังไม่ต้องแตะ นกจะเริ่มชินว่าอ๋อนี่ไม่อันตราย อย่างที่สองใช้วิธีจับคู่กับสิ่งที่นกรัก พอเขาเริ่มมองเห็นของเล่นแบบไม่หนีแล้ว ให้เอาขนมที่นกรักไปวางใกล้ๆของเล่น เพื่อให้เขารู้สึกว่าของเล่นเท่ากับสิ่งดีๆเกิดขึ้น สาม ขยับช้าๆเป็นขั้นไป วันนี้จับไปใกล้ของเล่นนิดนึง พรุ่งนี้แตะของเล่นเบาๆ อีกวันค่อยแขวนของเล่นห่างจากตัวเขา อย่ารีบ เพราะนกจำภาพเร็ว ถ้าตกใจครั้งเดียวจะกลัวอีกเป็นเดือนเลย สี่ นะคะ เราจะต้องใจเย็นที่สุด นกจะมองเราเป็นต้นแบบ ถ้าเราแตะของเล่นแบบชิลๆ นกจะเริ่มคิดว่า อ๋อ อา ถ้าแม่ไม่กลัว หนูก็ไม่กลัว อย่างที่ห้า รางวัลสำคัญมาก ทุกครั้งที่นกแสดงความกล้า แค่จะมองหรือเดินเข้าใกล้ ให้คำชมและขนมเล็กๆ เขาจะเรียนรู้ว่าความกล้าเท่ากับผลลัพธ์ที่ดี นกไม่ใช่ไม่อยากเล่น เขาแค่ต้องการเวลา และต้องการให้เราบอกว่าของเล่นชิ้นนี้ปลอดภัยนะลูก เพื่อนๆล่ะคะ นกที่บ้านกลัวของเล่นอะไรที่สุด?